ตัดสินใจถูกแล้วที่ผมขับรถจากพิษณุโลก
อุปกรณ์อะไรบ้างครับที่สนใจ
ฉากไฟไมค์ขาตั้งกล้องครับ
ดันขาออกมาอย่างเงี้ย
ดันขาออกมา
ไม่ใช่ครับขาตั้งไฟครับ
โอเคครับ
แล้วก็อย่าลืมยึดคอตรงนี้นะฮะ
ครับ
ส่วนเรื่องของไมค์นะครับก็จะเป็นไปตามที่เรากำลังใช้อยู่
ครับนี่อยู่ตรงหน้าผมนี่ครับไม่ใช่กล่องคุกกี้นะฮะนี่มันสะดวกแล้วมันก็กระทัดรัดครับสามารถวางได้นะฮะแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีนะครับ
สวัสดีครับผมไอจาก Aiman Shop นะครับพบกันอีกครั้งกับรายการบุกตะลุยหน้าร้าน Aiman Shop EP 2 นะครับแล้วก็แขกรับเชิญของเราวันนี้นะฮะชื่อว่าน้องเกมนะครับเป็นเพื่อนของสิงห์ที่เป็นโปรดิวเซอร์ของทีมเรานะครับ
โหดีใจมากเลยครับได้มาที่นี่ครับที่
มายังไงครับเนี่ย
ก็ตอนแรกจะขี่ม้ามาครับ แต่พอดีข้างบ้านลักไปทำอย่างอื่นหมดฮะ
โอเคครับแล้วมายังไงครับเนี่ยขับรถมา
ขับรถยนต์มาครับผม
โอเค จอดง่ายไหมฮะตรงไหนฮะ
โอ้จอดสะดวกนะครับเข้ามามีที่จอดพอดีเลยครับแต่เป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์นะฮะผมต้องเลยไปจอด
โอเคครับ <laughs> แล้วก็วันนี้น้องเกมมาดูอุปกรณ์สตูดิโอใช่ไหมครับ
ครับผม
อุปกรณ์อะไรบ้างครับที่สนใจ
ฉากครับแล้วก็ไฟไมค์ขาตั้งกล้องครับ
โอเคครบชุดเลยนะเอาไปใช้ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ครับ ส่วนใหญ่ก็จะไปใช้ถ่ายรีวิวครับ product ต่างๆครับ
โอเคลักษณะของการถ่ายนี่จะเป็นการแบบยืนหรือว่านั่งถ่ายฮะ
ส่วนใหญ่ผมจะนั่งถ่ายครับผมอยากจะให้ไฟกับฉากมันเป็น mood ที่มันดูโอเคนุ่มแล้วก็สามารถที่จะถ่ายงานได้ครับ
ได้เดี๋ยวเราไปดูไฟกันก่อนเลยดีกว่าครับ ไฟนี่ก็จะมีหลายแบบครับแต่ว่าเดี๋ยวถ้าเราจะถ่ายคอนเทนต์แบบนั่งถ่ายใช่ไหม
อันนี้ ครับ
ก็จะแนะนำเป็นไฟ softbox ฮะซึ่ง softbox เนี่ยก็จะมีหลายแบบหลายทรงหลายขนาดเลยตั้งแต่ตัวราคาพันกว่าจนถึงหลักหมื่น แต่ตัวที่จะแนะนำนะครับจะเป็นไฟ softbox รุ่นเริ่มต้นราคา 1,500 บาทเท่านั้นเองเราลองดูตัวนี้ก่อนว่าเป็นยังไง
ครับ ได้ครับ
นี่ครับตัวนี้ฮะ
ครับผม
เป็นตัวเริ่มต้น 1,500 เป็นตัวถูกมากแต่ว่าประสิทธิภาพเนี่ยไม่ได้ถูกเหมือนราคามีคุณภาพแน่นอนตัวนี้ปรับความสว่างปรับอุณหภูมิแสงได้หมดเดี๋ยวเราไปทดสอบใช้กันอีกทีนึงว่าเป็นยังไง
มีห้องทดสอบด้วยเหรอครับ
มีครับทุกชิ้นที่อยู่ในร้านเนี่ยสามารถหยิบมาลองเล่นได้หมดเลย
ลองทดสอบลองเล่นได้หมด
ลองเล่นได้หมดไม่ต้องเกรงใจครับ
เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปทดสอบด้วยนะครับ
ได้ครับผมโอเคแล้วก็มีไฟมีขาตั้ง
ครับ
เนี่ยก็จะมีหลายรุ่นอีกเช่นกันครับจะมีตั้งแต่ตัวเล็กที่เป็นแบบเนี่ย mini tripod แล้วก็ตัวใหญ่ก็จะขึ้นอยู่กับการใช้งานของเราเลยว่าจะใช้แบบไหนซึ่งถ้าลักษณะที่จะถ่ายคอนเทนต์ตั้งนิ่งๆเนี่ยก็จะแนะนำเป็นตัวกลางๆนะ ถ้าอย่างที่ในสตูเราใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้
ครับ
รุ่น VCT 60 ของยุนถึงครับใช้ได้หลากหลายอเนกประสงค์แล้วก็แข็งแรงด้วยครับตัวนี้ก็อยากให้ลองดู
ตัวนี้ก็คือดูแข็งแรงมากเลย
ใช่ก้านนี้ก็ใหญ่แล้วก็น้ำหนักเนี่ยก็กำลังดีครับลองถือดู
โอเคเลยนะครับ
ครับอันนี้ก็ปรับสูงได้ประมาณ150กว่าเซนครับ
ครับ
อันนี้ปรับคอได้อีกแต่ถ้าน้องเกมคิดว่าใหญ่เกินไปก็สามารถลดขนาดขาตั้งกล้องได้ครับก็
ก็คือมีให้เลือกเยอะเลย
มีให้เลือกเยอะเลยตั้งแต่ตัวขนาดเล็กไปถึงตัวขนาดใหญ่มีทุกขนาดเลย
ตัวนี้ไปลองด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับผมซึ่งทุกตัวเนี่ยพื้นฐานคือขาตั้งกล้องใช้กับกล้องใช่ไหม
ครับ
แต่เราก็จะมีตัวแปลงเอาไปต่อเพื่อใช้กับมือถือได้ด้วย ทุกรุ่นเลยครับผมหลักๆนี้น้องเกมใช้มือถือหรือว่าใช้กล้องครับ
ใช้กล้องครับ
ใช้กล้องใช่ไหมก็จะใช้ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งจะใช้กับมือถือก็เอาตัวแปลงไปต่อได้
อ๋อตัวแปลงเปลี่ยนตรงนี้แล้วก็ใช้มือถือได้เลย
ใช่ครับผม
โอเคครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูไมค์กันต่อ
อ๋อครับสวัสดีพี่น้องประชาชนชาวไทย
โอเค ก็อย่างไมค์ที่เอาไว้ถ่ายคอนเทนต์นะฮะ
ครับ
หลักๆเลยที่คิดว่าเหมาะสมก็จะเป็นไมค์ไร้สายกับไมค์ตั้งโต๊ะ
ครับ
ซึ่งไมค์ไร้สายเนี่ยก็จะสะดวกในการมูฟลุกไปมาแต่ถ้าเกิดว่าเป็นไมค์
อ๋อหันซ้ายหันขวานี่ได้หมดเลย
ใช่ ได้หมดเลยแต่ถ้าเป็นไมค์ตั้งโต๊ะเนี่ยคุณภาพเสียงก็จะแบบว่าละเอียดกว่า
ครับ
แต่ว่าเราก็ต้องนั่งอยู่กับที่ไม่ลุกไปไหน
อ๋อสมมุติถ้าผมจะหันซ้ายผมต้องยกไปแล้วก็หันตาม
ไปด้วยกันครับ
อ๋อแต่คุณภาพมันดีมันสูงแต่ว่าเรื่องความสะดวกสบายมันยาก
ใช่ครับ ใช่มันก็จะมีข้อจำกัดเยอะกว่า
อ๋อครับ
ไมค์ไวเลสก็จะค่อนข้างมูฟได้เยอะกว่าครับ อันนี้น้องเกมคิดว่าแบบไหนจะตอบโจทย์การใช้งานเรากว่า
น่าจะเป็นไมค์ไวเลสนะครับเพราะว่าผมค่อนข้างขยับบ่อยครับบางทีก็ลุกขึ้นเต้นบ้างอะไรเงี้ยครับ อ่ะ
โอเคไมค์ wireless ก็จะมีหลายรุ่นเลยซึ่งถ้าเอารุ่นที่ดีที่สุดเสถียรสุดสะดวกสุดก็จะเป็นไมค์ wireless รุ่น Rode Wireless Go
ครับ
ตัวนี้เนี่ยก็จะพูดได้ถึง2คนเป็นพิธีกรได้2คน
พูดสองคนไม่ตีกันนะฮะ
ก็สลับกันพูดครับไม่พูดพร้อมกันครับครับ
อ๋อ อ๋อ โอเคครับ
โอเคอย่างที่เราใช้อยู่เนี่ยเราก็ใช้ไมค์รุ่น Rode Wireless Go
อ๋อครับ
คุณภาพเสียงก็จะเป็นแบบนี้เลยซึ่งไมค์ตัวนี้เนี่ยเล็กแล้วก็สะดวกแล้วก็เสถียร
ครับ มันมีขนาดเล็กแข็งแรง
แข็งแรง
ผมเผลอวันไหนผมเผลอนั่งทับมันจะป่นไหมฮะ
ก็อันนี้ <laughs> ไม่รับประกันครับ <laughs> โอเค
โอเคครับผมสนใจตัวนี้แหละครับ
ได้เดี๋ยวเราก็จะเหลือฉาก
ใช่ครับ
เนี่ยก็จะมีหลายแบบครับที่เป็นฉากใหญ่เนี่ยก็จะมีหลายแบบ
ครับ
อย่างถ่ายคอนเทนต์เนี่ยก็จะแนะนำเป็นฉากแบบขาตั้งคู่ ครับแล้วเราก็เลือกฉากหลังเอาซึ่งก็มีหลายแบบแต่ที่แนะนำนี้จะเป็นแบบลิมโบ
อ๋อ ครับ ลิมโบ้เหมือนแลมโบ้ไหมฮะที่จริง
คล้าย ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือนแลมโบด้วยครับอันนั้นใช่ครับ
อ๋อที่ขับใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็มีมุกอีกนะ
<laughs> ผมจะกวนมากไปแล้วฮะ
โอเคครับ ลิมโบ้เนี่ยฮะมันก็จะเป็นลักษณะของกระดาษจะมีเนื้อแข็งแล้วก็เหนียวกว่ากระดาษทั่วไปครับแล้วก็มีสีให้เลือกถึง62สี
62 สี
ใช่ใช้ได้ทุกวันไม่ซ้ำกันเลยครับ 7วัน
นี่ผมเอาคุณแม่ผมมานั่งแล้วถ่ายไว้12 วันได้หมดเลยสวัสดีวันจันทร์วันอังคาร
ได้ครับ 62วันไปเลยครับของเดือน ครับฉากตัวเนี้ยก็จะให้แสงและเงาที่สวยก็คือโครงฉากเนี่ยจะเป็นขนาดกว้าง3เมตร
ครับ
เป็นไซส์ L แล้วก็ตัวฉากหลังอ่ะจะเป็นขนาด 2x3
ครับ
ซึ่งเราอ่ะจะเอาฉากเนี่ยมาแปลงเป็นใช้กว้าง3เมตรหรือว่ากว้าง2เมตรก็ได้มันสามารถดัดแปลงได้
อ๋อคือมันสามารถปรับได้
ปรับได้ครับแล้วก็ใช้ได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเลยอย่างที่น้องเกมจะถ่ายคอนเทนต์เนี่ยเราใช้ขนาดกว้าง3เมตร
อ๋อ ครับ
ซึ่งความสูงก็จะเหลือ2เมตรใช่ไหมซึ่งมันก็จะถ่ายได้พอดีเฟรมในการถ่ายคอนเทนต์ตอนนั่งครึ่งตัวครับ
อ๋อ ใช่ครับ
ก็ตอนนี้เราได้อุปกรณ์ครบแล้ว
ครับ
ตามที่แนะนำไปนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาอุปกรณ์ไปลองจัดใช้จริงแล้วก็ดูกันว่าเป็นยังไง
ก็คือผมจะได้ไปลองของทุกอย่างที่มีเนี่ยที่ผมเลือกวันนี้ที่สตูดิโอของที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคเลยครับ
โอเคงั้นเราไปกันเลยไหมฮะ
ไปครับ
ไปกันครับ
เปล่า ไปครับได้ลองด้วย
โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องสตูดิโอของเราแล้ว แล้วก็อุปกรณ์ที่เราเลือกกันมานะฮะอยู่ตรงนี้แล้วครับผม
ครับ
ก็จะมีไฟ
นี่
softbox BAZ 45 วัตต์
ที่เลือกข้างล่างเมื่อกี้นี้
ใช่ครับ แล้วก็มีขาตั้งกล้องตัวเมื่อกี้ VCT 60 ครับ
ครับ
แล้วก็มีฉากที่เป็นขาตั้งคู่นะฮะ กว้าง 3 เมตร แล้วก็มีลิมโบฉากกระดาษ
ครับ
สีเหลืองที่เราเลือกกัน
ครับผม
เดี๋ยวเราจะประกอบฉากหลังนะครับ มันก็จะเป็นขาตั้ง 2 ตัวแบบนี้ฮะนี่หยิบขึ้นมาแล้วเราก็ดันขาออกมาอย่างเงี้ย
ดันขาออกมา
ไม่ใช่ครับขาตั้งไฟครับ
โอเคครับนี่ใช่ไหมครับ
แล้วก็ล็อกที่ด้านล่างครับแล้วก็ยืดคอความสูงของมันออกมาฮะ
ยืดคอ
คอขาตั้งครับ
โอเคครับดักกันซะแล้ว
อันนี้ก็จะเป็นเหล็ก4ท่อนที่เป็นคานนะฮะสังเกตว่ามันจะมีรูใหญ่ๆเนี่ยจะอยู่ริมสุดครับเราเอาไปใส่ที่
ครับ ครับ
ริมสุดก่อนเลยครับผม
ริมสุดเลยนะครับ
ใช่ไปใส่ที่ขาตั้งฮะ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แตนแตนแตน
ครับแล้วก็หนีบต้องดึงให้ตึงหน่อยฮะ ตอนนี้ก็ประกอบฉากลิมโบ้พร้อมขาตั้งเรียบร้อยแล้วนี่นะขาตั้งกล้องเราก็กางขาออกมาเลยตัวนี้มันก็จะมี3ข้อต่อ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมยืดคอตรงนี้นะฮะ
ครับ คนละยืดเลย
ครับขาตั้งกล้องตัวนี้นะฮะมันสามารถปรับแพนปรับทิวได้เป็นขาตั้งกล้องสำหรับวิดีโอโดยเฉพาะเลยครับ
ครับ
ถอดเพจได้แล้วก็ไปหมุนต่อใต้กล้องได้
โอเคครับ
ก็สวมที่กล้องได้เลย โอเค ขาตั้งกล้องตัวนี้ก็จะสามารถปรับได้ทุกแบบครับ
เหลืองใช่
ด้วยกับที่คอนเทนต์ของเราเนี่ยจะเป็นการนั่งถ่าย
ชึบ
ก็ หลักๆการจัดไฟจริงๆก็จะมีหลายแบบนะ
ครับ
แล้วแต่สไตล์ แต่ว่าที่เราจะจัดกันในวันนี้ด้วยกับไฟ 2 ตัว แล้วก็จะจัดเป็น two point นะฮะ ก็คือมี key light กับ fill light นะครับ
ครับ
ในตัวแรกเลยเราก็จะให้มันเป็น key light ก่อนเป็นไฟหลักนะฮะ
ครับ
เราก็อาจจะวางเฉียงๆประมาณนี้ให้อยู่ความสูงเหนือหัวของเรานิดนึง แล้วก็หักก้มลงมานิดหน่อยฮะ
ครับผม
แล้วก็ตัวที่2นะครับ fill light เป็นไฟอีกด้านหนึ่งนะฮะ ใช้เพื่อลบเงา
อ๋อ
นอกจากนี้เนี่ยเราอาจจะเล่นการจัดไฟแบบอื่นก็ได้นะครับ คือ key light กับ rim light ซึ่งจะเป็นการเปลี่ยนตำแหน่งของ fill light เนี่ยให้อยู่ด้านหลังตรงกันข้ามกับ
อ๋อ
key light
อ๋อเป็น rim light
แสงและเงาก็จะได้อีกแบบหนึ่ง
ครับ
ก็จะมีมิติที่ต่างไปจากเดิม
ครับก็คือทำให้แสงและเงามันเป็นแบบอื่นนี่แหละครับ
ใช่ครับผม แบบนี้ก็สวยนะฮะ หรือแบบแรกก็สวย เดี๋ยวเราดูผลลัพธ์กันว่าเกมจะชอบแบบไหนนะ
เอาที่ผมผอมหน่อยก็ดีครับ
โอเคครับ
<laughs> ต้องหันข้างอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
รีวิวนะ ใช่ครับต้องรีวิว
<laughs> เวลารีวิวผมต้องอย่างนี้
ส่วนเรื่องของไมค์นะครับ ก็จะเป็นไปตามที่เรากำลังใช้อยู่
ครับ
เดี๋ยวเราก็มาฟังผลลัพธ์ของเสียงกันอีกทีหนึ่งนะฮะ
ได้ครับ
เสียงก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะความแตกต่าง
ครับผม
ครับ แล้วก็เสียงของไมค์ Wireless Go ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเกมก็ ลองฟังเสียงเปรียบเทียบดูนะฮะ
ได้ครับ
อยากจะให้น้องเกมลองรีวิวดูหน่อยได้ไหมว่าชุดอุปกรณ์เนี่ยใช้ออกมาแล้วเป็นยังไงครับ
ได้ครับ ได้ครับ สวัสดีครับผมนะฮะวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเกมเดอะบุ๋ยนะครับวันนี้เราจะมี product ตัวหนึ่งฮะมาแนะนำครับวันนี้นี่อยู่ตรงหน้าผมนี่ครับไม่ใช่กล่องคุกกี้นะฮะนี่นะฮะชื่อว่าชีหยุ่นนะฮะไม่ใช่ยุนฉี่นะฮะชีหยุ่น Smooth Q3 นะครับท่องพร้อมกันครับ1 2 3ชีหยุ่น Smooth Q อันนั้นนะ Smooth Q3 ครับผมชีหยุ่น Smooth Q3 ไม้กันสั่นไม้กันสั่นไม้กันสั่น ไม้กันสั่นครับไม่ใช่ไม้กินเผ็ดนะฮะไม้กันสั่นสำหรับสมาร์ทโฟนนะครับโอ้โหแนะนำมาครับวันนี้ผมเตรียมมาแนะนำทุกคนเลยที่กำลังดูอยู่นะครับใครที่ใช้สมาร์ทโฟนนะครับในการถ่ายทำ YouTube รีวิวนะครับแนะนำนี่เลยครับไม้กันสั่นรูปร่างลักษณะเขาก็จะเป็นอย่างนี้ฮะมี3ขานะฮะจริงๆคนเราต้องมี2ขานะฮะแต่เขามี3ขานะครับ3ขาคือมันสะดวกแล้วมันก็กระทัดรัดครับสามารถวางได้นะฮะแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีนะครับ
โอเคครับน้องเกมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับจากที่ได้ลองเล่นอุปกรณ์แล้ว
วันนี้สนุกมากครับรู้สึกว่าตัดสินใจถูกแล้วที่ผมขับรถจากพิษณุโลกเดินทางมาถึงบางกะปิตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะลำบากมันจะเดินทางยากแต่จริงๆแล้วมันไม่ยากครับมันเดินทางมาถึงแล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่าทั้งได้ลองได้เลือกอุปกรณ์สตูดิโอที่มันหาลองที่ไหนไม่ได้การตัดสินใจซื้ออะไรที่มันเป็นค่อนข้างชิ้นใหญ่เลยรู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากกับการที่ตัดสินใจมาในครั้งนี้ได้ลองได้เลือกเองได้คำแนะนำได้หลายๆอย่างที่รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์ต่อการทำงานที่เรามาเลือกซื้ออุปกรณ์ในวันนี้อย่างเต็มที่มากๆครับรู้สึกดีมากวันนี้
โอเคครับเราก็ต้องขอบคุณน้องเกมเหมือนกันที่ให้โอกาสเราได้บริการน้องเกมในวันนี้นะฮะแล้วก็ถ้ามีโอกาสหน้าก็เรียนเชิญอีกนะฮะ
ขอบคุณครับ ยินดีครับผม
ครับผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
บ๊ายบัาย
บ
นี่ครับน้องเกม
มีอะไรแนะนำอีกครับเนี่ย
นี่ครับ นี่ครับอันนี้ขาตั้งกล้อง
อันนี้คืออะไรฮะ